สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็สิประมาณดึกๆแน่แล้วนะครับเนาะพี่น้อง <laughs> พ้อกันกับช่อง แม็กกี้ฟรีสไตล์ Official อีกแล้วครับ มื้อนี้ครับ กะสิแอบเล่นครับพี่น้องครับ <laughs> แอบเล่นเครื่องดนตรีในห้องอัดของอาจารย์สุเทพสายชมพูเบิ่งนะครับ โดยที่เราบ่รู้นะครับ <laughs> พอดีเราให้ผมนอนหม้องนี้นะครับ <laughs> เราก็นอนอีกหม้องหนึ่งครับ ผมได้นอนห้องนี้แล้วผมก็สิถือโอกาสเลยนะครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องครับ ไปมาที่นี่พาไปหาแนวเล่นก่อนนะครับ อยู่ในห้องอัดเด้พี่น้องตอนนี้นะครับ อาจสิสั่นๆแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าบ่มีผู้ใดถือกล้องให้ครับพี่น้อง เฮ็ดเอาเองนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตาบอดๆเฮ็ดเอาเองงมๆเศร้าๆไปนี่ล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวย่างหาก่อนเครื่องดนตรีสิมีหยังน้อนี่เนาะอยู่แถวนี้ อืม มีหยังบ่น้อนี่คือมืดแท้ <laughs> เฮ้ย แคนครับ แคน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 เดี๋ยวผมสิลองลักเอามาเล่นเบิ่งนะครับเด้อ โอ้ย แตกบ่น้อของเพิ่น สาธุเด้ออาจารย์เอ้ย ต้องย่อมือใส่หัวครับก่อนสิเล่นดนตรี โอ้ ตรงหน้าผมเกินไป เดี๋ยวนั่งก่อนครับนั่งก่อน เนี่ยผมเอามาเล่นแล้วครับผม ตอนนี้ได้แคนแล้วครับ <laughs> อาจารย์เอ้ย ขออนุญาตเด้ออาจารย์เด้อ ผมแอบเล่นนี่คือสิบ่เห็นเด้เนาะ <laughs> นะครับ ฝากไปติดตามนะครับ ช่องบ้านเพลงอินทนินให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ของอาจารย์สุเทพกันแล้วกันครับ อ่ะเดี๋ยวๆๆนั่งหม่องใดเนาะบัดนี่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 หม่องขากล้อง โอ้เจอแล้ว เดี๋ยวเสียบไว้คือเก่ากันครับ ป๊าบนั่น นี่ เห็น โอ้ตาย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 เลยสิเหียของเพิ่นนะฮะ ผมลักเล่นครับ อันนี้คือแคนครับ เห็นบ่เนาะพี่น้อง แคนครับ แคนแคนแคนบ่แนวอื่น เดี๋ยวผมสิลองเป่าให้ฟังนะครับเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ แคนคีย์ใดผมก็บ่รู้จักเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะครับ เมื่อยแต่เนาะบัดนี้ <laughs> แล้วเราต้องย่อมือใส่หัวก่อนสาธุเป่าแคนให้ฟังเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งครับ คีย์ใดฮึคีย์ G ครับพี่น้อง แคนคีย์ G ครับ <laughs> อ้าว เดี๋ยวสิลองเบิ่ง โอ้ สุดยอด อันนี้แคนเป่าได้ทุกโน้ตเลยครับพี่น้อง เพิ่นรักษาดีดีครับ ของเครื่องดนตรีในห้องอัดนี่ คือแบบต้องดูแลอย่างดีครับพี่น้อง อันนี้คือห้องอัด dl studio ร้อยเอ็ดนะครับ ของอาจารย์สุเทพสายชมพูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องอัดเพิ่นนะครับพี่น้อง ห้องอัดเสียงร้องนะครับ รู้สึกว่าปิดประตูเข้ามานี่บ่ได้ยินเสียงภายนอกรบกวนนะครับพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวผมสิเป่าแคนให้ฟังบัดนี้ โอ้เป่าบ่เป็น บ่ได้เป่าโดนแล้วครับพี่น้องครับ หืม เศร้าหาโน้ตกัน อ่า เรียบร้อยแล้วครับผม แคนดวงแรกเด้อครับพี่น้องนี่ เพิ่นมีแคนอยู่นี่ อยู่นี่ตอนนี้ประมาณ สอง สองดวงนะครับ แม่นบ่คือผมเอิ้นถูกบ่ถูกก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ <laughs> แอบเล่นครับพี่น้อง อืม งมๆซ่าๆอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยว เพิ่นว่ามีแคนสอง สอง สองดวงอยู่นี่ เดี๋ยวผม เอาแคนตรงนี้ไปไว้ก่อนครับผม ย้านของเพิ่นมันเสียหายนะครับ ย้านมันแตกมันหยังนะครับ เครื่องดนตรีอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งว่ามีหยังแหน่นะครับ ผมสิเล่นให้ฟังลองเล่นให้ฟังเบิ่ง ว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยววางแคนก่อน สาธุคุณครูบาอาจารย์ วางไว้นี่สักก่อนเด้อ ไปเบิ่งอันต่อไปครับพี่น้องครับ เบิ่งอันต่อไปครับ อันต่อไป พาเบิ่งอันต่อไปครับ มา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  ใส่ละใส่ละ มีอีกอยู่นี่นี่ โอ้ เพิ่นมีกระดาษเขียนเพลงพร้อม <laughs> เอา เครื่องดนตรีอยู่โซนทางใดเนาะ อ๋อ ใส่เนาะบัดนี้ใส่เนาะใส่ใส่ใส่ อันนี้ขาไม้ครับ <laughs> โอ้บ่ถือขาไม้ <laughs> ซูมเอาเองครับพี่น้องจักสิถือหยังนี่ขาไม้ นี่นะครับขาไม้ เฮ้ยสุดยอดเลย ย่างหาก่อนเฮ้ย นี่เด้ อันนี้แคนครับดวงบักใหญ่เลยครับ ผมน่าจะเชื่อว่าอ่า อาจสิเป็น ภาพกาสิปีนความปีนงานนี่นะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แค้นดวงนี้แค้นดวงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับดวงใหญ่เติบ ดวงใหญ่คักใหญ่แน่ นะครับบ่มีไผไผถือให้นะครับเราก็ต้อง ลองเฮ็ดเอา นะครับมา ลองเบิ่งดูผมสิเป่าได้บ่แค้นดวงนี้ นะครับขออนุญาตเด้อเอาวางก่อนโอ้มาใหม่ นี่ครับผม เนี่ยเจ้าของคือนางเอียงเถอะเนาะบัด เดี๋ยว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  แป๊บหนึ่งครับอืมด้วยความทุลักทุเลของผมครับ ย้อนคิดฮอดพี่น้องนี่ล่ะเลยอยากมา ลองกอมแฟนพุ่นแล้ว โอเคครับ ตรงบ่น้อนี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องกาองศาว่าโอ้คือเอียงแท้เอาไม่ดู จะเอจะเอ นี่ <laughs> ตรงบ่นี่ เดี๋ยวค้ำเบิ่งก่อนครับ ซาเบิ่งก่อนนี่ ตรงบ่ตรงพี่น้องครับอันนี้แค้นดวงใหญ่เลยครับนี่ ได้ยินอาจารย์ผู้หนึ่งเพิ่นว่าอันนี้เป็นแค้นเก่าว่าซั่น แต่ว่า จังมันสิเป็นคีย์ใดเนาะพี่น้องลองฟังเบิ่งนะครับ โอ้ตัวนี้บ่ดังป้าดตัวนี้ใหญ่แฮง อืม อืม ป๊าดดวงนี้ผมเป่าเกือบตายครับพี่น้อง บ่ไหวบ่ไหวเมื่อยเมื่อยเมื่อยแฮง เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องดนตรีชิ้นต่อไปครับ อยู่ในห้องอัดดูมีหลายเด้อพี่น้องจักสิอิหยังแหน่ครับ อาจสิเล่นให้บ่เบิดครับมื้อนี้ นะครับเดี๋ยวย่างย่างย่างไปก่อน ย่างไปก่อนโอ้ยกล้องข่อยก็ได้ บ่ ให้ขากล้องผู้อื่นเอาเอาไปเข้ากัน เฮ็ดหัวขาดเฮ็ดหยังเบิดเอา อืมวางไว้นี่ซะก่อน นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมพออีหยังนี่เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่น้อง นี่ครับเออเดี๋ยวยกให้เบิ่งดีกว่า เฮ้ย ปีผู้ไทยครับนี่ ปีผู้ไทยแต่ว่าผมบ่รู้ได้ว่าผมสิเป่าเป็นบ่ อืมผมก็กำลังหาวิชาความรู้จากอาจารย์นักดนตรีอยู่ครับ บ่รู้ว่าสิเป่า <laughs> สิเป่าเป็นบ่เดะนี่ มันจับจั่งใดผมก็ยังบ่รู้ได้ยินแต่เสียงเขาเป่าโอ้โอ้ระวังตำเด้อพี่เด้อ อันนี้นี่แฮ่งรักษาตัวนี้นี่ต้องรักษาเลยเด้อครับปีผู้ไทยนี่ เพราะว่าไม้เพิ่นนี่อ่อนแรงนะครับ ไมค์เพิ่นอ่อนครับนี่ครับ ปี่ผู้ไทยครับผมจักสิเห็นบ่เห็นเนาะพี่น้องเอาเดี๋ยวสิลองเป่าเบิ่งเป่าจั่งใดน้อบัดนี้ ข้อยคือเป่าบ่เป็น เฮ้อรูอยู่ไสโอ้ อุ้ย คือมันเป่าทางนี้ อืมแม่นอยู่บ่มันสิจับทางใด อืม โอ้จับบ่ถูกรู โอ้ย เซาๆๆๆพี่น้องสิเบื่อ <laughs> สาธุเดี๋ยวเซตให้เลาก่อน ขออนุญาตเด้ออาจารย์เด้อ นะครับ ปี่ผู้ไทยครับ ซึ่ง โอ้ผมเป่าเป่ายากอยู่เดะพี่น้องขนาดโน้ตมีน้อยๆหนึ่งเดะ โน้ตมีแค่ลาทีโดเรมี แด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 นี่ ยังเป่ายากเดะพี่น้องแล้วผมจัดหม้องขากล้องมันใหม่ก่อน ว่าหั้นนี่หลงย่างเตะอิหยังล่ะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวเอาปี่ผู้ไทยไปไว้ก่อนสิ่งสุดท้ายที่อยากนำเสนอครับ บ่แม่นธรรมดาเดะนี่มีฮอด เดี๋ยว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  หาอีกก่อนอ้าวว่างว่างว่าง อ้าวนี่นี่เด้อเพิ่นเอ้ย นะครับ นี่ห้องอัดอาจารย์สุเทพ นะครับ dl studio แม่นบ่ฮึ dl studio ร้อยเอ็ด นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คาลุยครับคาลุย คาลุย เดี๋ยวเดี๋ยวทดสอบกัน เช็คเช็คเอาไม่บ่ดังตัวนี้ <laughs> บ่ได้อ่าทักทายพี่น้องหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็คิดฮอดก็เลยมาเว้าจะติโจยสู่ฟัง นะครับอ่ะนั่งจะข้าวกัน เอาลองลองเป่าเบิ่งดูอาจารย์สิได้บ่หุ่นแล้ว คันภาษานักดนตรีเขาสิเว้ากันจั่งประมาณนี้นะครับ อืมเอาผู้ใดทักมาก็ท่าก่อนเด้อ เอาหนีบกล้องจั่งใดล่ะบัดนี้ โอ้ยจั่งสิบ่เหี่ยโอ้นี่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  ได้แล้ว ลองเบิ่งครับ เห็นบ่เห็นก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ สาธุสาธุไหว้ครูกัน อู้ใจสิขาด ขอบคุณครับผม <laughs> นี่ต้องเป่าแล้วต้องขอบคุณครับเพิ่นนำตัวนะครับ อ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับแอบเล่นเครื่องดนตรีในห้องอัดครับมื้อนี้ <laughs> คิดฮอดพี่น้องซุผู้ซุคนนะครับก็เลย อยากมาลองใจจิโจยลองเบิ่งจักสิเฮ็ดคลิปหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็กักตัวครับบ่ได้ไปไสบ่ได้ไป เที่ยวทางใดเลยนะครับคือ ไอ้ป๊อบเพิ่นไปเอ่อบ้านบ่าวเอกเนาะพี่น้องนะครับฝากช่องหมอลำ หมอลำทำเกษตรนะครับแล้วก็อินดี้สมาย ได้ยินข่าวว่าพี่วิวเฮ็ดช่องพร้อมนะครับฝากช่องเพิ่นนำเด้อ พี่น้องนะครับตอนนี้ของผมก็คือกันครับแม็กกี้ฟรีสไตล์ Official ฝากให้ฮอดหมื่นคนหมื่น sub ในเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากอีกนะครับผมผู้ใดอยากติดตามอยากเห็นอาจารย์สุเทพในการเฮ็ดงาน นะครับฝากติดตามช่องบ้านเพลงอินทนินนะครับพี่น้องครับ นี่คือนี่แหละครับจากห้องอัด dl studio นี่นะครับร้อยเอ็ดนี่นะครับพี่น้องครับฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาสุขีสุขขังสตังเต็มถุงสุผู้สุคนนะครับนอนหลับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วคาลานสาธุโรคหายามาผ่านม่านหายามาเบียดครับพี่น้องครับให้ผ่านจากโรคโควิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นี่ แต่ว่าโควิดนี่มันคือบ่อัปเดตเรื่อยๆ <laughs> ผมก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเบิ่งอีหวึงก่อน <laughs> เบิ่งบ่ทันจบอยู่นะครับผมเอาเดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องจั่งพ้อกันในคลิปหน้านะครับเนาะอาจารย์สุเทพเลาน่าจะบ่เบิ่งดอกเนาะคลิปนี้ <laughs> คันเบิ่งก็คอมเมนต์เลยเด้ออาจารย์เด้อเจ้าอย่าฟ้าวว่าข้อยเด้ออาจารย์ <laughs> เอาโอเคครับพี่น้องครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่สวัสดีครับ